รถมอมแมมมาเลยค่ะ ฝนตก ที่สถานีศรีกรีฑาค่ะ ขบวนนี้มุ่งหน้าสำโรงค่ะ เราขึ้นมาจากศรีกรีฑาค่ะ มาขบวนนี้ มาลงที่สวนหลวงรเก้า ถ่ายวิวข้างทางไม่ได้เลยค่ะ คนเยอะมาก ขบวนนี้มุ่งสำโรงนะคะ ฝนตกด้วยเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกกรุงเทพจ้ะ โห จะถ่ายวิวซะหน่อยไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะสถานีนี้ บรรยากาศฝนตกที่ชานชาลาสวนหลวงรเก้านะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหม ดูรางน้องเก๊กฮวยสิคะ เปียกหมดเลย บรรยากาศฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ พี่แม่บ้านก็จะต้องกวาดกวาดปาดปาดให้น้ำแห้งจากสถานีนะคะ เพื่อความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยกับผู้โดยสารอย่างพวกเราๆค่ะ ดีใจกับการมีงานทำของทุกๆคนนะคะ ลงมาจากบนชานชาลานะคะ เดี๋ยวเราไปซีคอนอีกแหละ เราชอบค่ะว่ามันสะดวกครบครันดี บรรยากาศฝนตกนะคะ ทางเปียกหมดเลย เพื่อนๆคะอัตราค่าโดยสารโชว์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บพรุ่งนี้วันที่สามกรกฎาคมวันจันทร์นะคะ อันนี้คือจากสถานีสวนหลวงรเก้านะคะ เราดูไล่มาจากข้างล่างเลยดีกว่า ว่าถ้าเราจะไปสถานีไหนเราต้องเสียเท่าไหร่นะคะ สีฟ้าๆที่วงไว้คือสถานีนี้นะคะ แล้วดูว่าถ้าเราจะลงสถานีต่างๆต่างๆเท่าไหร่ ไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเพื่อซื้อความสะดวกเราว่าโอเคเนาะ อย่างวันนี้ฝนตกรถติดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้านะ สาหัสอยู่นะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกข้างๆชานชาลามาให้เพื่อนๆดูจ้ะ เพื่อนๆคะมีอะไรจะบอก เราจะไป เราจะไป งงเลยหลงเลยงงเลย เรามาลงสวนหลวงรอเก้านะคะ แล้วเราตั้งใจว่าเราจะไปซีคอนแต่ดูดิ เรามาออกผิดทางอ่ะ มัวแต่ชื่นชมฝน ชื่นชม ความสวยงามของกรุงเทพยามฝนตก เรามาออกฝั่งพาราไดซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปใหม่แล้วขอตั๋วแตะแล้วเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เราก็งงงเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่คุ้นเลยอ่ะ เราลงถูกสถานีแต่เราลงผิดฝั่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปค่ะ